เดี๋ยว แม่ป้าเฮ็ดหยังกิน
แกงเห็ดปวกจิกเนี่ย เอาเห็ดลงใส่บักโงเปื่อยแล้ว
เจ๊ แกงเห็ดปวก โอ้ พี่น้องเอ้ย เว้าอยู่ตั้งโดน ลืมกดกล้อง
ช่วยเหลือบ่ได้
เอาเข้าไป ครีเอเตอร์
ครีเอเตอร์เซอร์คือหมาเนี่ย
ผู้ใด
อีจอก ใครก็สิเซอร์ บ่แม่นอีจอกอะ
ที่แม่ป้าแล้วแกงเห็ดปวกจิกจ้ามื้อนี้ เหรอ
ใส่ผัก ใส่บักโง ใส่ผักอีตู้ ใส่ผักปัง
บักโงเปื่อยแล้ว เห็ดเปื่อยแล้วหรือ เห็ดสุกแล้วหรือ
เห็ดมันบ่สุกยากดอก
เด้ บักโง
สุกยากแต่บักโงซั่นล่ะยุ่นนะ
เป็นแกงเห็ดปวกจิก พี่น้องเอ้ย เราซื้อไว้เมื่อวานเนี่ย เราเฮ็ดได้สองเมนูแม่นบ่แม่ป้า
จงไว้
ถุงละ 50 บาทจ้ะ
จงไว้ถ้าแกงใส่ผักเขาอีกพุ้นละ
มีการจงมาถ้าแกงอีกต่างหาก เพิ่นมาขายเห็ดขายว่าติ เพิ่นไปจังหันบ่ทันได้มาจ้ะ เห็ดไข่มีแต่ดอกตุ่มๆ มาซั่นที่แม่ป้า
แต่จูมอย่างเดียว บ่มีอันบานปน
เฮ็ดเลยถุงละโลเลยติแม่ป้า
เขาเฮ็ดมาถุงละโลละโล ขอแบ่งเขาแล้วก็ว่าจะไปปากี
เตี้ย โอ้ย
ใส่ผงนัวก็กระปุกมันล้างอยู่ว่าทันแห้ง
โจก เออ แต่ว่าผงนัวแล้วอุ่นใจบ่พี่น้อง ผงนัวแล้ว ผงนัวอุ่นใจ แกงเห็ดปวกจิก โอ้ เพิ่นสิไปปาจีว่าซั่น ปาจีสั่ง
ทางเขาก็บ่อยู่ดอกมื้อเนี่ย เขาไปวัด
มื้อนี้จะเฮ็ดหยังบ่เห็น
ก็บ่อยู่บ่แม่นอยู่
เสีย
เดินทางมาสัญจรวัดดอนหัน
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เห็ดปวกจิกอะ ใส่บักโง ใส่ผักปัง แม่ป้าปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าพันปีแล้ว แล้วก็แม่ป้าแกงเห็ดใส่เครื่องนี่หยังแม่ เครื่องมันน่ะ
ใส่ปลาแดก ใส่บักพริก ผงชูรส เกลือ
เครื่องบัก
บักโง บักผักปัง ผักอีตู่
บ่มีหอม บ่มี
บ่ เผาผักอีตู่ก็พอแยงแล้วด้วย
แกงเห็ดเด้อพี่น้อง บ่มีต้นหอม บ่มีอันหยังก็ตะไคร้ มีแต่ผักอีตู่
บ่แม่นต้มยำเนาะ
บ่มีอันตะไคร้ บ่มีอันหอม บ่มีกระเทียมเด้พี่น้อง พริกก็ใส่สิแม่ป้า พริกลูกโดดเด้
ปลาใส่
ปลาใส่จ้ะ
แซ่บแล้ว
น้ำปลาร้าแล้วกรองเอาจ้ะ กรองเอาแต่น้ำปลาร้าพันปีแล้วนะ ข้างหม้อ เราบักโง่ใส่ตัวในป้า หม้อเดือดแล้ว บ่ได้ใส่ไอ้หอม ใส่
ไปสอนเขาเฮ็ดหยังเขาเฮ็ดเป็นน่ะ สอนโตมึงนั่นน่ะ โตมึงเฮ็ดกินบ่เป็นนั่นน่ะ สอนโตมึงนั่นน่ะ ไม่ต้องไปบอกผู้อื่นเขาดอก
เออจ้า เอ้ย แกงเห็ดปวกที่แม่ป้าจ้า แซ่บเลย แกงเห็ดปวกจิกจ้า เรียบร้อย ถ้าเอาใส่ปากรสนี้แม่ป้าว่ามันนะ แซ่บนัว ฮะ ตักไปสิได้แกงเห็ดเลย
เอา ก็ตักไปกินนั่นดัว กูแกงแล้วกูก็เอาไปกิน ดัว กูสิจ่งไว้เฮ็ดอีหยัง
เอา ก็ว่ามันสิเอาไปเพลไปวาดหมด ฮะ
พระเพิ่นบ่อยู่ กูบ่ไปดอก กูสิกิน
งั้นสิแกงไปเพลไปจังหันหมด
บ่ กินอย่างเดียว
บัดข่อยเอาไปเขาจังหวงงาบงาบแท้
หวงดัว แนวกูกินบ่ได้อะ แนวกูกินได้กูก็บ่ให้เอาไปแล้วเนาะ